สวัสดีครับใน episode นี้นะครับจะเป็นการเปิดใช้งานโหมดแชทเพื่อตอบกลับข้อความลูกค้าใน LINE Official Account แบบ manual นะครับทำแบบ manual ก่อน หลังจากที่ episode ที่แล้วเนี่ยเราได้สร้าง LINE Official Account กันไว้แล้วนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับ สอง เว็บไซต์นะครับ คือเว็บไซต์ manager dot line dot biz เป็นหน้าจอสำหรับบริหารจัดการ LINE Official Account ของเรานะครับ ซึ่งเป็นแอดมินที่ถูก assign เอ่อกฎหรือ role สามารถเข้าถึงหน้านี้ได้เช่นกันนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องเป็น Developer หรือ Provider ผู้ที่สร้างขึ้นมานะครับ อีกเว็บไซต์หนึ่งครับ อันนี้สำหรับ Developer คือ developer dot line dot biz นะครับ เราใช้ สอง เว็บไซต์นี้ในวันนี้นะครับ มาที่ developer dot line dot biz ก่อนนะครับ ไปที่หน้าจอคอนโซล ผมได้ทำการล็อกอินไว้แล้วนะครับ ท่านใดที่ระบบ redirect ไปที่หน้าล็อกอินก็ให้ล็อกอินนะครับ ด้วยบัญชี ไลน์ บัญชีธุรกิจ หรือบัญชีที่ท่านได้สมัครเอาไว้นะครับ ทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมมีแอดมินหรือ provider ที่ชื่อว่า internal use นะครับ ใน internal use นี้มี หนึ่ง Line Messaging เอ พี ไอ หรือ หนึ่ง บริการอยู่ก็คือ มิสเตอร์ ไอ ที ผมเข้าไปนะครับ มาที่เมนู Messaging เอ พี ไอ ครับผม เมื่อมาที่แท็บตรงนี้แล้วนะครับให้ท่านเลื่อนลงมา คิว อาร์ code นี้สามารถใช้ในการเพิ่มเพื่อนได้นะครับ ไอ ดี นี้ใช้ในการเพิ่มเพื่อนได้นะครับ Webhook ยู อาร์ แอล เดี๋ยวเราจะมาดูใน episode ถัดๆไปนะครับ เกี่ยวกับการทำ Webhook เพื่อที่จะสร้างบอทขึ้นมาพ่วงตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อ่ะผมให้ท่านมาเช็คตรงนี้ครับ ในส่วนของ allow bot to join group chat นะครับ เราสามารถอนุญาตที่จะให้บอทของเราเนี่ยจอยเข้าไปในกลุ่มแชทได้ ตอนนี้ผมจะยัง disable ไว้อยู่นะครับ ยังไม่กล่าวถึงในส่วนนี้ auto reply message คือระบบตอบกลับอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเปิดอยู่นะ เพื่อป้องกันการตอบกลับที่ไม่ตรงกับคำถามที่ทักเข้ามาแล้วเราต้องการจะตอบกลับแบบ manual ก่อนในวันนี้นะครับ ต่อมา greeting message enable อันนี้ enable ไว้นะครับ คือเวลาที่คนทักทายเข้ามาหรือ add friend เข้ามานะครับ เวลาที่คน add friend เข้ามาเนี่ย ก็จะส่งข้อความ greeting message ที่เราได้เคยเซตไว้ใน episode ที่แล้วนะครับว่าอ่ะสวัสดีนี่คือบัญชีทางการของนี่นี่นี่ว่าไปนะครับ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับเราประมาณนี้นะครับอ่ะให้ท่านไปคลิก edit ที่บริเวณ auto reply message ระบบจะเด้งมาที่หน้า manager dot line dot biz โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วปิดสวิตช์ auto response ตรงนี้นะครับ ปิดไว้ก่อน มันจะเซฟอัตโนมัตินะครับ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับ refresh หน้านี้สักหนึ่งรอบนะครับ โอเค disable ละนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปลองนะครับในหน้า manager dot line dot biz เช่นเคยเมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ จะมีรายการของบัญชีที่เราเนี่ยเป็นแอดมินอยู่นะครับ ตอนนี้ผมมีบัญชีเดียวนะ อ่ะ ทุกท่านไปที่เมนูแชทด้านบนนะครับแท็บแชท จะขึ้นคำเตือนว่าแชทเนี่ย disable อยู่คือยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ คุณสามารถที่จะเปิดใช้งานโหมดแชท manual ได้นะครับอ่ะเราก็ไปที่ response setting อ่ะเปิดโหมดแชทไว้นะครับปุ๊บ เรียบร้อยนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยเราจะทำไปเขียน webhook มาแล้วก็จะมาเปิดตรงนี้ให้มีการทำงานแบบบอทได้ด้วยนะครับอ่ะเปิดแชทแค่นี้ก่อนนะครับไปที่เมนูแชท นะครับสามารถมีฟีเจอร์ใหม่ๆขึ้นมาก็จะมีโฆษณาขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไป นะครับ ตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีใครแชทเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะลองทักไลน์เข้าไป ในส่วนของบัญชีนี้นะครับ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอที่ใช้ในการตอบกลับข้อความลูกค้าได้เลยนะครับ ใครที่ได้รับ assign เป็นแอดมินเนี่ยใช้งานหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ โดยในระดับที่สามารถส่งข้อความได้ตอบกลับลูกค้าได้นะครับ ผมได้ทำการส่งสติกเกอร์เข้าไป ใน LINEOA ตัวนี้นะครับ กลับมาดูแชทได้เห็นไหมครับ เมื่อเรากลับมาดูเนี่ยเราจะเห็นว่าในแชทนี้เนี่ยเราจะเห็นประวัติย้อนหลังด้วยในวันที่เขา add friend เข้ามามี auto response กลับไปหาเขาว่าสวัสดีนี่คือบัญชีการของ มิสเตอร์ ไอ ที ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับเรา ตรงนี้เราก็สามารถพิมพ์ตอบแบบ manual ได้เลยนะครับ สวัสดี ต้องการ สอบถาม สิ่งใดครับอ่ะสมมตินะครับ แล้วก็สนทนากันผ่านตรงนี้เหมือนเป็นช่องแชทไลน์ปกติของเราเลยนะครับ ไม่มีอะไร ส่งสติกเกอร์ได้อีโมจิได้ แนบไฟล์ได้นะครับ สามารถส่ง card based message นะครับได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะยังไม่พูดถึงกันในตอนนี้นะครับ แล้วก็ call request ได้นะครับ ในหน้าจอนี้ครับเป็นหน้าจอที่เราจะมาตอบแชทนะครับ ลูกค้าซึ่ง ก็จะมีลูกค้าทักทายเข้ามาก็จะขึ้นใน list รายการทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ และหากว่าเราเนี่ยแก้ไขปัญหาหรือเคลียร์แชทตรงนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถกด resolve ได้นะครับ ว่าแชทนี้โอเคคุยเรียบร้อยแล้วปรึกษาปัญหากันเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือยัง follow up ก็ติด follow up ไว้ได้นะครับ แท็กอ่ะมาดูส่วนของแท็กนะครับ ทุกคนที่แท็กเข้ามาเออทุกคนที่แชทเข้ามานะครับ เราสามารถกำหนดแท็กให้เขาได้เช่น อันนี้เป็นกลุ่มลูกค้าที่เรียนรู้ด้าน Excel อ่ะหลักสูตร Excel ทั้งหมด กลุ่มลูกค้าที่เรียนหลักสูตร PowerPoint ทั้งหมดนะเพื่อที่จะ category จัดหมวดหมู่ของลูกค้า แล้วจะเป็นประโยชน์ในอนาคตในการที่จะไปทำ broadcast เฉพาะกลุ่มได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ชื่อตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้ตามที่เราเข้าใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะไว้อย่างนี้ว่าเป็นชื่อลูกค้านะครับ เราจะได้ไม่ไม่ลืมนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับในการเปิดใช้งาน โหมดแชท manual นะครับ หลังจากที่เราได้สร้าง LINE Official Account Manager ไปแล้ว แล้วก็ปิดโหมดการตอบกลับอัตโนมัติเอาไว้นะครับ